ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 9 นะคะ เดือนมิถุนายน 2568 วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวสำหรับสูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะพี่ๆงวดที่แล้วนะคะ หลุดนะคะไม่มาเนาะต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ แนวทางนะคะก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบตัวเลขนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะน้องแอดก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาในตัวไหนเนาะก็คำนวณไปตามสูตรนะคะพี่ๆของงวดนี้ก็ขอให้มานะคะพี่ๆมาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะพี่ๆสำหรับลาวพัฒนาก็เริ่มต้น อาทิตย์ใหม่แล้วนะคะ ตรงกับวันจันทร์เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะน้องเอสให้เด่นไปที่ 2 นะคะพี่ๆเด่นไปที่ 2 กับ 9 นะคะสำหรับลาวพัฒนา ให้เด่นที่ 2 กับ 9 ส่วนท่านใดจะวิ่งจะลูดนะคะในลาวพัฒนาวันนี้น้องแอดให้วิ่งลูดไปที่ ตัววิ่งตัวลูดวันนี้ให้วิ่งลูดไปที่ 2 นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบนะคะค่อยตามเนาะก็ขอให้แนวทางที่น้องแอดให้ไปวันนี้นะคะ มาในลาวพัฒนาก็แล้วกันนะคะพี่ๆปากกาก็หมึกจะหมดนะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะ ว่าจะซื้อวันนั้นวันนี้ก็ลืมนะคะพี่ๆขออภัยด้วยเนาะ ปากกาหมึกหมดนะคะ สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆในตารางเดี๋ยวมาดูเลขตารางนะคะในเลขตารางมีอะไรบ้าง พี่ๆจับคู่ได้นะคะพี่ๆเพราะว่าบางทีเลขสูตรไม่มานะคะก็จับวินในตารางได้นะคะ มี2มี9มี4มี7มี0แล้วก็มี1นะคะพี่ๆเด่นที่2กับ9เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะตัวเน้นในสูตรนี้ตัวที่น้องแอดให้นะคะ น้องแอดเน้นไปที่ 29 24 29 24 25นะคะ 29 24 25 21นะคะพี่ๆท่านใดชอบก็ตามนี้ได้เลยเนาะตัวเน้นนะคะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะถ้าชื่นชอบยังไงจดไว้แคปไว้นะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ